ครับ มีผู้ถามท่านปู่ครับ ท่านปู่คือผู้วิเศษใช่ไหมครับปู่
ไม่ หรือพวกเจ้าจะบอกว่าเราผู้วิเศษก็ได้ เราไม่เคยสนใจคำนี้หรอก แต่เรามีสิ่งพิเศษมาให้พวกเจ้า สิ่งพิเศษที่เรามาบอกคือการเตือนสติ การสร้างปัญญาความเข้าใจอันใหม่ให้มันถูกต้อง ว่ากรรมนั้นมันน่ากลัว จงกลับมาตั้งตัวตั้งจิตตั้งใจใหม่ รักษาศีลธรรมเอาไว้คือศีลห้าให้ครบครัน บุญทานนั้นอย่าจางคลายหายออกจากตัวนะ ไม่งั้นทุกอย่างเราเรียกว่าซวย นี่คือสิ่งพิเศษที่เรามาเตือน ส่วนคำเตือนพวกเจ้าจะเชื่อก็เรื่องของพวกเจ้า ไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจพวกเจ้า แต่สิ่งที่เราพูดทั้งหมด จะบอกวิเศษก็แล้วแต่ จะบอกพิเศษก็ตามแต่ ง่ายๆคือเราพูดเรื่องจริงจบแล้ว เหมือนผู้วิเศษในเมืองพวกเจ้าตอนนี้กำลังถูกเชือดนะ ก็ย่อมได้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งให้พวกเจ้าสอบถามได้หมดความจริงนั้นมันหนีไม่ได้ มันมีแค่อย่างเดียว พิสูจน์ พิสูจน์แล้วก็จบ จบแล้วก็มันจะได้จบปัญหาภาระ แต่ผู้วิเศษมันชอบสร้างเรื่องมันอวดโอ้อุตริ มันมีแสง แต่ผู้พิเศษเนี่ยเขารู้ว่าโทษของแสง โทษของอวดโอ้อุตริ โทษของผู้วิเศษนั้นมันคืออะไร เขาฉลาดแล้วเขาไม่จับวิเศษแล้ว จับพิเศษ